안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงสาวๆจูบแห่งชีวิตนั่นเองนะครับกับ Kiss of Life ล่าสุดใน Kiss of Life นะครับเพิ่งจะไปร่วมรายการมาเลยกับรายการที่จะโชว์ความเป็นแบบว่าตัวแม่ด้านสายร้องนะครับร้องสดๆกับวง band ไปเลยจาก band live concert นั่นเองนะครับ It's Live ช่อง YouTube It's Live นะครับที่สาวๆ Kiss of Life เนี่ยไปออกรายการพร้อมกับนำเพลงเดบิวต์อย่าง Shhh นี่นะครับไปทำเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็น band live concert กันไปเลยทีเดียว ดนตรีสดๆนะครับกับวง band แล้วก็การร้องปังๆของสาวๆทั้ง สี่ คน เชื่อเลยนะครับว่าทุกคนจะต้องชอบในเวอร์ชันนี้ของเพลงเดบิวต์อย่าง Shhh แน่นอนนะครับในรายการ It's Live นี้เนี่ยสาวๆก็ได้โชว์ทั้งการร้องนะครับที่เป็นการร้องสดเลย ไม่ว่าจะ high note ใครก็เอาอยู่นะครับ และก็อีกอย่างหนึ่งคือได้โชว์ charisma ด้วยนะครับ เป็น charisma ที่โดดเด่นมากๆ และก็กลมกล่อมทั้ง สี่ คนเลย คอมเมนต์จากแฟนๆนะครับในช่องเนี่ยคือแบบแตกแตนมากเวอร์ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่ากระแสเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกนะครับได้บอกไว้ว่านี่คือเกิร์ลกรุ๊ปที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถจาก visual dance และก็เสียงที่ไม่เป็นรองใคร ไม่แปลกใจเลยถ้าในอนาคตวงนี้จะเป็นอีกหนึ่งวงเกิร์ลกรุ๊ปที่ดังมากๆ อีกหนึ่งคอมเมนต์ได้พูดถึงหนึ่ง member ไว้นะครับบอกว่าเบลเธอนั้นสามารถที่จะเอาบัญชีธนาคารของฉันไปทั้งหมดเลยก็ได้ เพียงแค่เธอนั้นเนี่ยส่งเสียงหวีดออกมาให้เหมือนกับนกหวีดแบบนั้นนะครับ ซึ่งก็คือการขึ้นเสียงสูงแบบ high note ขั้นสุดในเพลงนี้นั่นเอง คอมเมนต์ได้บอกต่อนะครับว่าเธอเนี่ยขึ้น high note เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นมันดูชิลมากเลย เธอเก่งจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปนะครับได้บอกถึงนัตตี้เอาไว้ว่าเธอเป็นคนที่charisma โดดเด่นมาก การเลื้อยของเธอบนเวทีมันทำให้ฉันรู้สึกร้อนวูบวาบทำไมเธอถึงได้เผ็ดขนาดนี้ คอมเมนต์ต่อไปนะครับได้บอกว่าเสน่ห์แรงมากเลยทั้ง สี่ คน แต่ละคนกินกันไม่ลง แต่ไม่มีใครแย่งซีนใครเลย ฉันชอบความสัมพันธ์ของเกิร์ลกรุ๊ปที่เป็นแบบนี้ อยากให้ทุกคนโดดเด่นไปพร้อมๆกัน ยังมีคอมเมนต์อีกหนึ่งคอมเมนต์นะครับที่บอกว่ามัน Amazing มากเลยกับเกิร์ลกรุ๊ปที่เพิ่งจะเดบิวต์แต่ดูเจนเวทีซะเหลือเกิน โดยเฉพาะนัตตี้ที่ไม่กลัวกล้องเลย ไม่ว่าจะกล้องไหนก็ตาม ที่สำคัญการโยกของเธอการเต้นของเธอบนรายการครั้งนี้ มันทำให้ฉันรู้สึกว่าทำไมผู้หญิงคนหนึ่งจะต้องเซ็กซี่ได้ขนาดนี้ทั้งๆที่ไม่ได้แต่งตัวโป๊อะไรเลย มากันต่อนะครับคอมเมนต์นี้เนี่ยเป็นของชาวเกาหลีนั่นเองที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับใต้กับคลิปวิดีโอนี้บอกพูดถึงนัตตี้นะครับบอกว่านัตตี้อ่ะเก่งมากเลย ฉันชอบตอนที่เดบิวต์เป็น ไนน์ทีน แต่ว่าจู่ๆนั้นเธอก็ปรากฏตัวพร้อมกับเสน่ห์ที่แตกต่างไปจากเดิมแบบสิ้นเชิงเลยราวกับว่านัตตี้คนนี้เป็นคนละคนกัน ต้องขอบคุณเพลงเดบิวต์ของเธอและเพลงอื่นๆที่ทำให้เธอมั่นใจขึ้นได้ขนาดนี้ และนี่คือเก่งมากๆ แถมเธอนั้นยังสามารถร้องเพลงได้ดี คอมเมนต์ต่อไปนะครับได้บอกว่าวงนี้ perfect ทุกด้านและ member ทั้ง สี่ คน perfect หมด แต่ละคนมีรอยยิ้มที่เป็นเสน่ห์และน่าจดจำ ฉันสามารถจำได้ทุกคนภายในเวลาไม่นาน อยากให้ทั้ง สี่ คนพัฒนาตัวเองแบบนี้ต่อไป ฉันเชื่อเลยว่าพวกเธอนั้นจะต้องโด่งดังขึ้นได้ ไม่ช้าก็เร็วๆนี้แน่นอน คอมเมนต์เนี่ยยังมีอีกมากมายเลยนะครับที่พูดถึง member ทั้ง สี่ คนแล้วก็การแสดงในรายการ It's Live ทางช่อง YouTube นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยรีบเข้าไปดูเลยนะครับทุกคนบอกเลยว่าร้องดีร้องปังกันมากๆ ร้องสดแบบไม่ตายไมค์เลยนะครับ high note ขั้นไหนก็เอาอยู่หมด ไม่ว่าจะเป็นแรปร้องหรือว่าการ dance dance ในรายการเนี่ยแบบโยกโยกโยกนะครับ ไปดูได้เลยคุณจะเห็นถึง charisma ของเด็กๆ Kiss of Life ทั้ง สี่ คนนะครับ เป็นจูบแห่งชีวิตที่ดีมากเลย และแฟนๆเนี่ยดูเหมือนจะชื่นชอบสุดๆนะครับ ในตอนนี้เนี่ยลงมาได้ประมาณ สิบเก้า ชั่วโมง ยี่สิบ ชั่วโมง แต่ว่ายอดวิวเนี่ยพุ่งไป สองแสน กว่าๆแล้ว แถมยังติดอันดับที่ สี่สิบห้า มาแรงในประเทศไทยด้วยนะครับ แฟนไทยเนี่ยก็ไปคอมเมนต์กันเพียบเลย ชื่นชมนัตตี้แล้วก็ส่งกำลังใจให้กับนัตตี้นะครับ เด็กไทยที่อยู่ใน Kiss of Life นั่นเอง คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เราจะมาอัปเดตเรื่องราวของ Kiss of Life ให้ทุกคนได้ติดตามกันอีก ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง